PellaX ค่ะ เป็น รส mixed berry นะคะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวของคอลลาเจนเลยค่ะ หลายตัวของคอลลาเจนที่หญิงกินมานะคะ มันมีกลิ่นคาวเราก็ต้องฝืนทานไปค่ะ บางยี่ห้อก็ไม่อร่อยค่ะ แต่ว่าเราก็อยากได้ประโยชน์จากตัวคอลลาเจนมาดูแลเข่าเรานะคะ แต่ว่าประโยชน์ก็เกิดขึ้นแบบพอประมาณค่ะ แต่สำหรับ PellaX กินแล้วคือเห็นผลจริงๆ ถึงแบบเชียร์อย่างสุดใจ แล้วก็ไม่ใช่แค่ช่วยทำให้เรื่องของเข่าของกิ่งดีขึ้น รสชาติอร่อย ยิ่งชงกับน้ำเย็นยิ่งอร่อยนะคะ สดชื่น แต่ได้เรื่องของผิวด้วยค่ะ ฝ้าจางลง กระจางลง ริ้วรอยตื้นขึ้น แล้วก็ผมค่ะที่เคยร่วงก็ไม่ร่วงค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบครบวงจรในหนึ่งซอง แล้วประสิทธิภาพอย่างเต็มแม็กซ์จริงๆ ไม่ใช่ใส่สารสกัดแบบหลายตัวเพียงเพื่อเคลมว่าได้ใส่ แต่ใส่แบบเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพจริงๆ เพราะว่าอยากให้ผู้หญิงไทยของเราคงความงามและความสุขในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ